เปิดสีหน้าเบลล่าหลังเจอ มิ้นท์ในงานช่องสามคนแห่ชมเธอน่ารักมาก จากกรณีคอนเทน มากกี้ ราศีไม่ขอร่วมงานกับดาราสาวคนนี้อีกทำเอากลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่าง หนัก ส่วนใหญ่มองว่าไม่ควรเอาเรื่องนี้มาพูดออกสื่อ เพราะมีผลกระทบกับคนอื่น ทำให้ชาวโซเชียลขุดคุยและเดา กันไปต่างๆ นานา ว่าคนที่เล่านั้นคือใครกันแน่ ทั้งๆที่เรื่องนี้ก็ผ่านไปนานแล้ว โดยมีการโยงไปถึงใครหลายคน หนึ่งในนั้นคือนางเอกสาว เบลล่า รานเบลล่า ได้ออกมาเปิดใจครั้งแรกหลังจากที่ตัวเองตกเป็นประเด็นมาว่า เบลไม่ได้ตามดูทั้งหมด แต่ก็ประหลาดใจ เรื่องทั้งหมดเบลไม่ได้มีปัญหากับใคร ส่วนเรื่องคอนเอทนเบลเขาไม่แสดงความคิดเห็น เบลว่าทุกคนคือเพื่อนร่วมวงการเดียวกัน ดราม่าเกิดขึ้นกับใครเบลก็ไม่สบายใจ เบลไม่เคยมีปัญหากับเขา งานอีเวนต์ ก็นานๆมาก เบลเห็นแล้วเบลเขินตัวมาก ความจริงเรื่องมันนานมาก เราจำ detail ไม่ได้ทั้งหมด เบลไม่อยากจะพูดต่อกลัวกระทบคนอื่น มีมากกี้ทักมาตอนนั้นยังไม่รู้เรื่องแต่เราบอกว่าไม่เป็นไรเลย เบลรู้ว่าเบลทำอะไร เรามีหลักในการนำชีวิต ไม่กังขาในการกระทำของตัวเอง เราทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด เพราะเบลต้องเจอทุกคน ทุกคนก็คุยปกติ ไม่มีปัญหากับใครทุกงานก็มีอุปสรรคที่ต้องเจอทุกงาน เราก็รู้ว่าตัวเราทำอะไรอยู่ เราก็เป็นปกติไม่กังวลคนจับตามอง งานบอลช่องก็ มาเชียร์กันเยอะๆได้ เวลาว่างเบลหน่อยมาก เราจึงเลือกใช้กับคนสนิท คุณแม่และเพื่อนสมัยเรียน หลังจากนั้นเบลก็ นอนห่างกับเพื่อนเพราะเรื่องการทำงานสำหรับตัวเบลทุกคนคือเพื่อน เวลาเบลไม่มีว่างเลย ขอบคุณแฟนคลับที่ เป็นห่วงเบล ล่าสุดงาน ฉลองครบรอบ ห้าสิบสาม ปีช่องสามเบลเวตเฟสติวัล ห้าสิบสาม เผยช็อต เบลล่า กับมิ้นมีการทักทายพูดคุยกันด้วย งานนี้ทำแฟนๆแห่ชมความน่ารักของเธอ ยิ้มแย้มเป็นกันเองกับเพื่อนๆมากๆ